ยอมก้มหัวคลานเข่าให้รับลูกเข้าโรงเรียนดัง บ้านเก่าดร.หมวยอริสรา ผู้ประกาศข่าวช่อง 3 มีทุกวันนี้เพราะแม่ผู้ไร้ขีดจำกัด กลายเป็นไวรัล TikTok ที่แม้รายการนี้จะออนแอร์ผ่านมาเป็น 10 ปีแล้วก็ตาม สำหรับการออกรายการแบบพร้อมหน้าพร้อมตาของครอบครัวดร.หมวยอริสรา กำธรเจริญ ผู้ประกาศข่าวคนดังมากความสามารถ ที่ครั้งหนึ่งเจ้าตัวได้พาคุณแม่จุฑารัตน์กำธรเจริญ มาออกรายการครอบครัวเดียวกัน ออนแอร์ทางไทย PBS ที่เจ้าตัวเป็นพิธีกร แต่ในวันนั้นรับหน้าที่เป็นแขกรับเชิญ พร้อมเซอร์ไพรส์กับแขกพิเศษอย่างพี่ชายนพพรกำธรเจริญ ผู้กำกับละครซิทคอมที่มาเปิดเผยเรื่องราวในครอบครัว ซึ่งสิ่งที่กินใจจนกลายเป็นไวรัล เพราะแม้รายการจะออนแอร์มานานแล้ว แต่คำว่าแม่ที่ทำเพื่อลูกของตัวเองนั้น มันช่างยิ่งใหญ่ในหลายๆประโยคกับเรื่องราวของคุณแม่จุฑารัตน์ถ่ายทอดออกมานั้น สมกับคำว่าคุณแม่ผู้ไม่มีขีดจำกัด เพราะการที่อยากให้ลูกของตนเองมีอนาคต มีการศึกษาที่ดี แม่คนนี้ทำทุกอย่าง แม้กระทั่งคลานเข่าเพื่อจะขอใบสมัครให้ลูกตัวเอง จนทำให้ดร.หมวยประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะได้รับเกียรตินิยม หรือคำนำหน้าว่าด็อกเตอร์หมวยได้เล่าว่าคือแม่ทำไม่ต่างกัน คือพอพี่ชายได้เรียนโรงเรียนดีๆ พอมาถึงหมวย แม่ก็บอกว่าก็ต้องพยายามให้ได้เรียนโรงเรียนดีๆ ซึ่งตรงนี้หมวยก็ทึ่งมากเลย พร้อมกับน้ำตาคลอ คือไม่คิดว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะพยายามให้ลูกเรียนดีๆ แม่เราไม่ได้เป็นคนมีความรู้อะไรเลย เพราะตอนที่แม่พาไปสมัคร หมวยยังไม่รู้เลยว่าแม่มารู้จักโรงเรียนนี้ได้ยังไงเป็นเรื่องที่ทึ่งมาก บ้านเราก็ไกล บ้านเราไม่ได้ร่ำรวย และที่มากไปกว่านั้น เวลาที่แม่ไปเฝ้า แม่เขียนหนังสือไม่ได้ แม่ได้เล่าว่า แม่ก็ใช้วิธีคือ ผู้ปกครองคนไหนเขาดูน่าใจดีหน่อย หรือถ้าคนไหนยิ้มยิ้ม เราก็ไปอ้อนเขาหน่อย แต่ทำครั้งเดียวนะ ให้เขาเขียนข้อความให้นะ และอย่างของหมวย คือเขาไม่ขายใบสมัครให้แม่และแม่ก็เห็นมาแม่หลุย พอเขาออกจากห้องน้ำ แม่ไม่มีความอายเขาเลยนะ แม่คุกเข่าตามเขาไปจากห้องน้ำไปถึงออฟฟิศ ก็คลานตามเขาไป ถามแม่ว่าแม่สนใจคนอื่น ไฮโซเขามองแม่ แม่ก็ไม่สนใจ คนอื่นเขาก็เห็น แต่แม่ก็ไม่อายนะ คุกเข่าตามไปถึงออฟฟิศ ซึ่งมันก็ไกลมาก พอมาแม่หลุยเข้าออฟฟิศ แม่เห็นแม่พระ แม่จะไปร้องทุกข์ อยากให้แม่พระฟังทุกข์ของแม่บ้าง เราอยากให้ลูกสาวเรียนที่นี่ และมาแม่หลุยเขาก็ให้ใบสมัครสอบ แม่ดีใจมาก พอถึงเวลาสอบเสร็จแล้ว ก็สามารถเข้าเรียนที่นี่ได้